เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ Set 50 Index Future เนี่ยก็มองแนวโน้มยังมีโอกาสที่จะ ปรับตัวขึ้นได้ต่อหลังจากที่ผ่านระดับ 1,000 จุดขึ้นมาปิดที่ระดับ 1,005 จุดเมื่อวานนี้นะคะสำหรับในส่วนของ S50 S13 โดยในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะดูดีขึ้น แล้วก็ประกอบกับ sentiment การลงทุนที่ดูเหมือนว่าจะกลับมาเป็นบวกหลังจากที่ ในส่วนของรายงานตัวเลขเศรษฐกิจในแถบยูโรโซน ในส่วนของตัวเลขในภาคอุตสาหกรรม แล้วก็ตัวเลขค้าปลีก ของสหรัฐเนี่ยออกมาค่อนข้างดีก็ อาจจะกลับมาเป็นปัจจัยที่ทำให้มีแรงเก็งกำไรในส่วนของตลาดหุ้นก่อนที่จะมีการประชุม G20 ในวันพรุ่งนี้ที่อาจจะมีประเด็นเกี่ยวกับอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้นักลงทุนต้องติดตามดู โดยที่ในส่วนของนักลงทุนต่างชาติเองเมื่อวานเนี่ยกลับมาซื้อสุทธิในตลาดหุ้นไทยวันแรกในรอบ 7 วัน ราว 822 ล้านบาท ส่วนใน Safety Index Future เนี่ยซื้อสุทธิเป็นวันที่ 2 เหมือนกัน จะอยู่ในปริมาณที่ไม่มากประมาณ 79 สัญญา ก็ยังทำให้ยังคงต้องจับตาในส่วนของทิศทางการลงทุนของลงทุนต่างชาติ อย่างต่อเนื่อง แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมองในส่วนของราคาน้ำมันในตลาดโลกช่วงนี้ที่อยู่ในทิศทางขาขึ้นก็ยังคงเป็นแรงหนุนต่อหุ้นกลุ่มพลังงานให้ มีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อ แล้วก็ผลักดันในส่วนของดัชนี Set 50 รวมถึงในส่วนของ Set 50 Index Future ให้แกว่งตัวในทิศทางขาขึ้นอีกครั้งถึงแม้ว่า ความผันผวนก็น่าจะมีมากขึ้นด้วยใน ชั่วโมงการซื้อขายระหว่างวัน โดยในส่วนของ S50 S13 วันนี้เนี่ยเรามองแนวโน้มมีโอกาสปรับตัวขึ้นทดสอบระดับ 1,012 จุด แนะนำสำหรับผู้ที่มีสถานะลอง S50 S13 อยู่ก็ยังให้คงสถานะต่อไปได้โดยตัดขาดทุนที่ระดับ 994 จุด ส่วนสถานะใหม่เนื่องจากมองความผันผวนระหว่างวันจึงให้รอจังหวะย่อตัวแต่ไม่หลุดระดับ 1,000 จุดเพื่อเข้าเก็งกำไรในฝั่งรองได้ สำหรับในส่วนของ Gold Future วันนี้มองแนวโน้มน่าจะค่อยๆอ่อนตัวลงตามทิศทางของราคาทองคำที่มีโอกาสค่อนข้างมากจะลงไปทดสอบระดับ 1,635 เหรียญ ในช่วงที่นักลงทุนกำลังจับตาการประชุม G20 ที่จะมีขึ้นในอีก 2 วันข้างหน้า ซึ่งคาดว่าจะมีการพูดคุยในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเป็นประเด็นสำคัญ รวมถึงในส่วนของการประชุมของธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า BOJ ก็ดูเหมือนว่าในช่วงนี้เนี่ยความต้องการทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยเนี่ยยังคงปรับตัวลดลง โดยในส่วนของความคาดหวังต่อแนวโน้มการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกเนี่ยยังเป็นปัจจัยที่ ทำให้นักลงทุนยังเลือกที่จะเข้าไปเก็งกำไรในส่วนของตลาดหุ้นเอง แล้วก็ในส่วนของตลาดสินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆ โดยในส่วนของ ตลาด ทองคำปัจจุบันในฝั่งเอเชียเองเนี่ยก็ยังคงต้องติดตามว่าหลังจากตรุษจีนเนี่ยปริมาณความต้องการทองคำเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นหรือไม่ โดยในส่วนของ การเคลื่อนไหวในวันนี้เนี่ยก็น่าจะเห็นการปรับตัวลดลงของราคาทองคำแล้วก็ในส่วนของ GFG 13 เนี่ยมีแนวโน้มจะอ่อนตัวลงทดสอบระดับ 23,300 บาท แล้วก็ 23,200 บาทได้ต่อไป ดังนั้นสถานะ short เดิมเนี่ยยังให้ทยอยทำกำไรใกล้ระดับ 23,300 บาท ส่วนสถานะใหม่ยังเน้นเข้าไปเปิดสถานะ short GFG 13 ได้ หากยังแกว่งตัวอยู่ในระดับต่ำกว่า 23,530 บาท สำหรับในส่วนของ Brent Crude Oil Future วันนี้มองแนวโน้มก็ยังมีลุ้นที่จะขึ้นทดสอบระดับ 3,550 แล้วก็ 3,580 บาทได้ เป็นไปตามทิศทางของราคาน้ำมันดิบ Brent ที่แม้ว่าจะยังทรงตัวใกล้ระดับ 118 เหรียญ แต่เรามองว่ายังไม่หมดหวังที่จะผ่านขึ้นไปทดสอบเป้าหมายที่ระดับ 120 เหรียญได้ต่อไป แม้ว่าถ้าดูในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคเองก็น่าจะสร้างความผันผวนระหว่างทางของการปรับขึ้นรวมถึงในส่วนของปัจจัยกดดันล่าสุดจากการที่สำนักงานพลังงานสากลหรือว่า IEA เนี่ยมีการออกรายงานประจำเดือนระบุถึงอุปสงค์น้ำมันในตลาดโลกที่คาดว่ามีแนวโน้มจะเติบโตขึ้นเพียง 840,000 บาร์เรลต่อวันในปีนี้ เป็นการปรับลด จากตัวเลขคาดการณ์ครั้งก่อนที่ราว 90,000 บาร์เรลต่อวัน ก็มองในเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจอย่างเชื่องช้าจะส่งผลลบต่อปริมาณการใช้น้ำมันในปีนี้ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย IEA ยังระบุว่าปริมาณการส่งออกน้ำมันของอิหร่านมีแนวโน้มจะลดลง ก็ดูจะเป็นแรงหนุนต่อทิศทางของราคาน้ำมันอยู่ส่วนหนึ่ง อย่างไรก็ตามเนี่ยเรายังมองว่านักลงทุนน่าจะยังมี มุมมองเชิงบวกต่อภาวะเศรษฐกิจโลกในปีนี้ แล้วก็ในส่วนของการขยายตัวของอุปสงค์น้ำมันโดยรวม ขณะที่ระหว่างวันเองเนี่ยต้องติดตามในส่วนของตัวเลข GDP ของหลายประเทศในยูโรโซน ก็อาจจะออกมาแล้วก็สร้างความผันผวนกับ ราคาน้ำมันดิบเบรนท์ได้ แต่ยังมองว่าถ้าหากเห็นการพักตัวก็ยังน่าจะจำกัดบริเวณ 117 เหรียญ ส่วนวันนี้เนี่ย BRS 13 เรามองว่าสถานะรองก็ยังให้ถือเพื่อไปรอทำกำไรใกล้ระดับ 3,550 บาท โดยตัดขาดทุนต่ำกว่าระดับ 3,475 บาท ส่วนสถานะใหม่เนี่ยให้รอจังหวะย่อตัวเพื่อเข้าเปิดลอง ส่วน USD Future วันนี้มองแนวโน้มน่าจะแกว่งตัวลักษณะ sideway อิงทางลง โดยถ้าดูในส่วนของค่าเงินบาทเนี่ยเริ่มแกว่งตัว sideway ในกรอบมากขึ้น โดยถ้าดูตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาส่วนใหญ่ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยทั้งสต็อกสินค้าคงคลังในภาคธุรกิจแล้วก็ยอดค้าปลีก โดยประเด็นที่ยังต้องติดตามก็คือในส่วนของการประชุมของกลุ่มประเทศพัฒนาแล้ว แล้วก็กำลังพัฒนา 19 ประเทศรวมถึงในกลุ่มของ G20 ในสัปดาห์นี้ ส่วนนักลงทุนต่างชาติเองเนี่ยกลับมาซื้อในตลาดตราสารหนี้มากขึ้นเมื่อวานซื้อสุทธิไป 1,193.61 ล้านบาท และกลับมาซื้อสุทธิในตลาดหุ้น จึงคาดว่าค่าเงินดอลลาร์เทียบกับบาทวันนี้จะแกว่งตัวในกรอบ 29.70 ถึง 29.85 บาทต่อไป ก่อนที่จะทราบทิศทางดอกเบี้ยที่แน่นอนในการประชุมกนง.ในวันที่ 20 กุมภาพันธ์นี้ ส่วน USDG 13 ก็ มองว่าน่าจะอิงทางอ่อนตัวแต่ยังจำกัดบริเวณ 29.75 บาท ดังนั้นสำหรับในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนแนะนำสถานะ short ให้ถือต่อโดยตัดขาดทุนเหนือระดับ 29.85 บาท ส่วนสถานะใหม่ให้เน้นเป็นการ trading ขึ้นขายลงซื้อในกรอบ 29.75 ถึง 29.90 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ
ในบทวิเคราะห์เก้า